ครับนะสวัสดีทุกคนถ้ามาเป็นพยานในแปลงบักไหลทีนี้ถ้ามันเข้าข้อมึงก็พยานเท็จเลยนี่ พยานเท็จเลยนะกูบอกไปเลยนะ เออแล้วไม่ไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนตัดทีนี้ ถ้ารู้ว่าเป็นเอ่อถ้ารู้ว่าใครเป็นคนตัด มันไม่ยาวขนาดนี้หรอก อ่าจะเล่าให้ฟัง ในเรื่องสวนยางน้อย สิ่งที่สำคัญนี่นะ มันไม่มีคลิปวิดีโอในการตัดต้นไม้ไงเข้าใจไหมเออบักไหลก็แค่เข้าไปตัดหญ้าในตรงนั้น ที่มันแค่ทำคลิปวิดีโอ นะครับ อ่า แต่ไม่มีคลิปวิดีโอในการตัดต้นไม้ทีนี้อ่าแล้วมึงจะเป็นพยานอันนี้ก็รอดยากนะผมบอกไว้เลยนะ ผมบอกไว้เลยอันนี้นะ อ่า อันนี้จะเป็นการร้องเท็จหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอออันนี้กูก็ไม่รู้ข้อกฎมงกฎหมายอะไรหรอกนะหรือจะเป็นพยานเท็จหรือเปล่านะ ใครจะเป็นพยานก็เชิญ อ่ามักศอกไปเป็นด้วยนะเป็นพยานนะอย่าหยุดนะ เออไม่ใช่เห็นว่าเป็นพยานทุกคดีไม่ใช่หรือ นะอียัวก็เป็นพยานด้วยนะ <laughs> อ่าพากันไปเป็นพยานนะ อย่าแผ่วนะ เออเอาเลยนะ นะครับ อืมเอาเลยครับ ถ้าเป็นกูนี่กูไม่ปล่อยแน่นอนกูนะ เออนะครับอ้าวมึงเอามึงรู้ได้ยังไงว่ากูเป็นคนตัดต้นไม้อ้าวมึงใส่ร้ายกูนี่หว่า อ่ามึงอยากให้กูได้รับโทษทางอาญานี่เหรอ นะครับ ทำให้กูเดือดร้อนนี่นะ เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ มันเป็นแบบนั้น นะครับนะ มันเป็นแบบนั้น สิ่งที่สำคัญตอนนี้ เออนะชาวบ้านไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่กูไม่ใช่หน้าพ่อหน้าแม่กู เออกูไม่ปล่อยมึงแน่ยายทู่อย่าออกมาพูดอย่าปากดีมึงนะเดี๋ยวกูจัดมึงแน่นะ เออชาวบงชาวบ้านกูไม่สนดอกกูลงเองนะกูทำเพื่อ ป่าไม้กูทำเพื่อสังคม เออกูปกป้องผืนป่า <laughs> พอลูกความตัวเองโดน <laughs> อ้าวเข้าไปกำจัดวัชพืช <laughs> อ่าไม่มีอะไรครับผมแค่เข้าไปกับอ่าเข้าเข้าไปกำจัดวัชพืชครับ เออนะ เออตอนนี้นะครับมันไม่ได้สนนะครับว่าชาวบงชาวบ้านจะเป็นใครไม่ใช่หน้าพ่อหน้าแม่มัน <laughs> มึงรู้ไหมคนที่ส่งข่าวให้กูคนที่ขายข่าวก็คือคนในหมู่บ้านอ้าวเอาแล้วครับบันเทิงทีนี้เออแล้วกูจะรู้ได้ยังไงถ้าไม่มีคนในหมู่บ้านส่งข่าวให้มัน แล้วจะเป็นใครล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าแล้วจะเป็นใครเอาดันดันสี่ร้อยไลค์ อ่าแล้วจะเป็นใครทีนี้มันเอ่ยปากมันพูดออกมาแบบนี้แล้ว เอาแล้วครับบันเทิงแน่นอนครับอยู่ยากแน่นอนครับผมบอกไว้เลย นะ อยู่ยากแน่นอนครับ อ่านี่แหละครับนะมันมีคนในหมู่บ้าน ที่ซักศึกเข้าบ้านเป็นหนอนบ่อนไส้ อ่าหวังแค่เงินเล็กๆน้อยๆนะครับนะ เรื่องการถ่ายเล่นไฮโลเขายังไม่ได้เคลียร์นะกูจะบอกให้มึงนะ นะครับนะ เออมึงอย่าคิดว่าเขาไม่รู้บ่หรือยังไงชาวบ้านนะตอนนี้เขาตื่นตัวหมดแล้วนี่ นะ เขาตื่นตัวหมดแล้ว ผู้นำจะเอายังไงจะเร่งทำยังไงต่อทีนี้ นะครับ จะปล่อยไว้แบบนี้เหรอครับ เออจะปล่อยไว้แบบนี้เหรอครับ กับสองตัวนี้ เออแล้วก็มีอีกผู้ช่วยคนหนึ่งทีนี้ที่ส่งข่าวส่งข่าว ตัวเองเป็นผู้นำทีนี้ เออนะครับไม่รู้ว่าผู้ช่วยคนไหนนะ เออหรือผู้ช่วยผู้หญิงด้วยนะทีนี้ ส่งข่าวส่งข่าวส่งข้อมูลข้อมูลให้กับอีเศษฝรั่งไง แล้วมันจะเอาข้อมูลมาจากไหนครับมัน ผมมองเห็นแล้วนี่สองสามตัวนี่เอง สามตัวนี่เองที่ส่งข้อมูลครับ ที่มาทำลายคนในหมู่บ้านเดียวกัน นะ นะเล่นชาวบ้านที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยทีนี้นี่แหละครับสิ่งที่มันบันเทิงทีนี้ เอาล่ะครับพี่น้อง อ่าถ้ามึงออกมาพูดแบบนี้โดนส้นตีนเขาแน่นอน อืมโดนเส้นส้นตีนเขาแน่นอนนะครับ อ่าเรื่องการถ่ายไปเล่นเขาเล่นไฮโลก็ยังไม่ได้จบนะกูบอกไว้เลยนะ ยังไม่จบนะ นะครับอ่าแล้วมันก็มาพูดว่ามีคนในหมู่บ้านส่งข่าวให้มันจะเป็นใครล่ะจะไม่จะบักศอก กับอีหยวกไง เออก็สองตัวมึงไง บักศอกก็เป็นคนไปชี้แปลงชี้จุดด้วย นะครับ อ่าตอนนี้ก็ชาวบ้านรู้เรื่องรู้ราวหมดแล้วทีนี้เอาเลยครับ ถ้าชาวบ้านยืนยันเป็นพยานทุกสิ่งทุกอย่างจบเลยครับ จบเลยครับ อ่ามันขึ้นอยู่ในกับหมู่บ้านกับผู้นำทีนี้ อ่าว่ายืนยันว่าอีหยวกเข้าไปทำประโยชน์ตรงนั้นแล้วคลิปมันก็มีไม่รอดครับ มันขึ้นอยู่กับหมู่บ้านชาวบ้านจริงๆที่จะเป็นพยานนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมบอกได้เลยนะแค่มึงคนเดียวมึงเป็นคนนอกนะ มึงคลิปมึงก็มีไงมึงเป็นคนนอกแล้วก็มี คนส่งอะไรส่งคลิปให้มึงไงให้มึงไปร้องเรียนไงมึงโดยที่มึงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรขนาดชี้แปลงยังมึงไม่ชี้จุดเลยนะ เออ นะครับเห็นไหม มันเป็นแบบนั้น เรื่องป่าแหว่งใช่ไหมแต่ผิดแปลงที่นี้ นะคิดว่าจะเล่นยายปู้ไปยังไงครับพวกเขาจนหัวเราะทีนี้โอ้ยตายแล้วเดือดร้อนชาวบ้านก็เดือดร้อนไปด้วยทีนี้ เห็นไหมครับ ไม่ยอมตุยคนเดียวทีนี้เออไม่ยอมตายคนเดียวเห็นไหม เออมันมีคนในหมู่บ้านนี่แหละครับพี่น้องเป็นเป็นไส้ศึกไง เออจะทำยังไงทีนี้ สองตัวนี้ครับ อืมจะทำยังไงกับสองตัวนี้เจ้าปัญหานี้ นะครับ ถ้าสองตัวนี้ออกไปได้หรืออีเวนนี่ออกจากหมู่บ้านหรือมันติดคุกนี่ก็เรียบร้อยครับ แก้ปัญหาในตรงจุดนี้ เออนะ นะครับ ต้องแก้ตรงปัญหาในจุดนี้ทีนี้ เออ ที่ผัวมันขับรถไถไปไถสวนไปอ่าล้มต้นมงต้นไม้ไปดันอ่าต้นมงต้นไม้เพื่อปลูกยงปลูกหญ้าเอาเลยครับเขาลงตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว นะเขาลงตรวจสอบเรียบร้อยแล้วหน่วยพยัคฆภูมิก็ลงตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็มีร่องรอยในการทำประโยชน์จริงๆ ดังที่คลิปเขาลง นะครับอ่ามีการต่อท่อนงท่อน้ำมีการ อ่าอะไรนะ ปลูกยงปลูกหญ้ากันนะครับคลิปตรงนั้นมันก็อยู่ตรงนั้นจริงๆอ่าแล้วก็มีคนไปชี้แปลงแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าวันนั้นโดยบักศอกเป็นคนไปชี้เป็นเจ้าของที่ นะครับ อ่าถ้าชาวบ้านนะครับเป็นพยาน ว่าพวกนี้ร่วมกันบุกรุก เป็นพยานทั้งสามคนสี่คนก็เรียบร้อยแล้วครับจบครับ เขาจะเชื่อคนในหมู่บ้านมากกว่านะ มันก็เป็นน้ำหนักด้วยนะครับน้ำหนักด้วยทีนี้ จบเลยครับทีนี้เรียบร้อยครับ จำเลยที่หนึ่งร่วมกับพวกร่วมกันบุกรุกเลยทีนี้โอ้ไม่อยากจะคิดเลยนะครับคุกหนักนั้นทีนี้ นะครับหนักเลยยวงหนักเลยนะทีนี้ อ่ามีคดีติดตัวมีอะไรมีคดีสลักหลังไว้ทีนี้ ชีวิตมึงเปลี่ยนแน่นอน อ่ามันคิดไม่ถึงหรอกตอนนี้นะ อืมนะครับคิดไม่ถึงหรอก นะครับ ว่าเขาจะกล้าทำหรือไม่กล้าทำอ่าตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วครับจะทำยังไงก็รีบทำเลยครับ ปัญหาเกิดแน่นอน อ่านะครับแล้วจะมีปัญหากับ อีเวนนี้แน่นอนทีนี้ นะครับ อืม